ปั๊ม นี่ครับ เหยื่อติด นี่ครับ เหยื่อติดครับเหยื่อติด น้ำมันจะลงตอนน้อย วิ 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 วิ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  วิวิ วิ วิ โอ้ วิ วิ วิวิ วิ วิ วิวิอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โห รอบนี้อยู่ของแท้ ของแท้โอ้โห ปลาไม่ให้ความร่วมมือด้วย เลย โอ้โห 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 ปัด กอมาเลย กอมาเลยกอมาเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดดอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ แปดริ้วอีกหนึ่งวันนะครับ ก็มาทำภารกิจ Zadis Tournament นะครับ EP 5 นั่นแหละ แต่ว่า ยังไม่จบนะครับ เราอยู่ 2 วันนะครับ ที่นี่ ก็วันนี้ก็เอาเรือมาลงที่เดิมครับ ตรงจุดที่เราเคยได้ปลาช่อนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็แต่วันนี้น้ำเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าน้ำเยอะขนาดนี้จะมีตัวไหมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แล้วก็อุปสรรคที่2ครับ ฝนครับดูครับทุกคน ดูฝนนะครับ รอบทิศทางเลย พายุชอบเข้าวันหยุดของเราทุกทีเลย ก็ แน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวตั้งใจจะมาหาปลาช่อนนะครับ ก็แต่ถ้าน้ำเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูตีชะโดดูนะครับ เผื่อจะมีตัวนะครับ วันนี้ก็มากับคัน Zadis Tournament นะครับ เดี๋ยวไปดูครับในเรือว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ เหยื่ออะไรนะครับ วันนี้ ไปลุยกันดีกว่า ไม่รอช้านะครับ วันนี้ฝนตกแล้วนะครับ ตกปลาลุยฝนอีกแล้ว ลุย ไปเอาเรือลงกัน นะครับทุกคนสไลด์ลงไปเลย อ๋อมานี่ อ๋อลื่นลื่น แล้วก็ดึงหัวเรือกลับมา อย่างนี้ ฮ่อนนอไปลุยกันทุกคน Let's go โอ้โห อึ๊บ น้ำเยอะอย่างนี้ปลาช่อนน่าจะน้อย แต่ก็ น่าลุ้น เนี่ยน่าจะมีปลาช่อนนะครับ แนวข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม คน เรือชิดๆแล้วก็ตี อุ้ย ถอยเลยถอยเลยมีตัวนะครับมีตัว ตามอยู่ เนียนเนียนเนียน เนียนนะครับทุกคน อุ้ยนี่ครับ ตามมากัดมันครับอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม ซ้ำนะ นี่ครับ เหยื่อ นี่ครับ เหยื่อติดครับเหยื่อติด เหยื่อติดหญ้าครับทุกคน ซ้ำ นี่ครับขยับแล้ว มีปลาขยับมีปลาขยับ กัดสองที โอ้โห ถอยยังวะเนี่ย โอ้น่าจะถอยนะครับ มีปลาขยับใส่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ค่อยมาซ้ำนะครับขากลับ ติดหญ้ากัดติดหญ้าครับเมื่อกี้2ที ถ้าไม่ติดหญ้านี่น่าจะได้ตัวละ เซฟอุปกรณ์ครับผม โอ้โห เนี่ยครับร่มเรา ฝนตกอย่างนี้เดี๋ยวลองหาชะโดดูครับ เผื่อมีตัว โอ้แต่คลองลอกสวยมากเลยอะ เอาน้ำลงนะ ตี ลองดูตามพุ่มดูครับตามพุ่มพวกนี้ คลองหลอด เฮ้มีตัวหรือเปล่านะ น้ำท่วม พุ่มนี้สวยมากเลยครับ ลองปิ้งดูดิ เจอโด เผื่อจะเจอชะโดนะครับ วิ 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 อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โห รอบนี้อยู่ของแท้ ของแท้วิไอโดเฮ้ยช่อนวิโคตรใหญ่ โอ้ยังใหญ่เลยตัวนี้ ส่งนานๆเลยนะครับทุกคน วิช่อนใหญ่ เต็มคำเลยตัวเนี้ย โอ้ โห โอ้โหช่อนใหญ่ เอาจนได้ครับโอ้โห ยางหนำเตย โอ้โห นี่นะครับ ช่อนใหญ่นะครับผม ไซโลเลย นี่นะครับโอ้โหไซโลเลย นี่ กัดกบยางหนามเตยนะครับ ดู เต็มคำตัวนี้ส่งนานเลยครับผมส่งเต็มคออ่ะ คือว่าเอาให้ชัวร์เลยว่าปลาแบบยังไม่คายนะครับ แต้มแรกมาแล้ว เที่ยงครับโอ้โห เดี๋ยวตัวนี้ลองเช็คดูหน่อยว่า ถึง55เซนไหมนะครับ ไหน ขอดูหน่อยนะครับ โอ้โห เฮ้ย57ดิไม่ใช่55เฮ้ย โอ้โห หืม โอ้โห ปลาไม่ให้ความร่วมมือด้วย โอ้โห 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 มาปลดเหยื่อกัน นี่นะครับ กบยาง หนามเตยนะครับผมส่งแบบเห็นไหม ให้ดู เต็มคอไปเลย ผมก็เต็มคอเลยนะครับ โอ้ตัวนี้แบบวัดหลุดมาหลายทีไงตัวนี้ก็เลยแบบเอาชัวร์เช็คปลาเลยอะว่า ปลายังปลาคายหรือยังอะไรเงี้ย ไปเก็บปลาครับผมตัวนี้50 เซน เฮ้ย ใช่ประมาณ51 52 เซนนะครับไม่ถึง57เรื่อง <laughs> ฝากด้วยนะครับกบยางหนามเตยเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ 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 ปัดอุดคอมาเลย อยู่ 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 ปัดอุดคอมาเลย อุดคอมาเลยอุดคอมาเลย ส่งไปเลย แบบนี้ นี่นะครับ ส่งลงคอไปเลยใช้สวย นี่นะครับ นี่นะครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองของวันนี้มาแล้วนะครับดู กัดกบยางนะครับ หนามเตยนะครับเต็มคำ ตัวนี้ส่งนานหน่อยครับ นี่ ก็ หลังจากนี้น่าจะส่งนานทุกตัวครับเพราะว่า ถ้ารีบวัดก็ กลัวไม่ได้ตัวนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็กัดแล้วก็โอ้โหพาสายวิ่งมุดกิ่งไม้นะครับ เป็นเนี่ยขอนไม้นะครับ งัดรู้ว่ามีปลางัดเลยนะครับ มาแต้มที่2มาแล้วหาต่อนะครับผม กบยางหนามเตยฝากไว้ด้วยครับผม โดดอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด โอ้โหค้างเลย จนได้นะครับตัวนี้ โอ้ย ปลาช่อนลาวดอฟ นี่ครับ ตัวที่3ครับผม โอ้โหขนาดน้ำไม่ขนาดว่าน้ำแบบน้ำเยอะนะเนี่ย มาดูตัวที่3กัน ตัวนี้ไม่ได้ส่งนะครับเพราะว่ากระชาก อ้าว นี่นะครับตัวที่3มาแล้วนะครับ ตัวที่3มาแล้วนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้ส่งเลยนะครับเพราะว่า กัดแล้วกระชากคันไปเลยนี่นะครับ กบยางหนามเตย แต้มที่3มาแล้ว เฮ้ย ปลากระโดด เดี๋ยวลองหาต่อครับ ครับผม สายสวยๆไม่ดุครับ เราอยู่ประมาณสัก3ที ตีแล้วอยู่ประมาณสัก 3-4 ทีนะครับตัวนี้ คิดว่ามีนะครับเห็นช่องมันสวยก็เลยตีซ้ำย้ำย้ำย้ำนะครับ เอาจนได้ครับหนามเตยวิ ต้องบอกว่า น้ำเยอะนะครับเราตีแบบผมลองตีแบบตีขนานดูแล้ว มันกัดยากกว่าแล้วที่เราตีทิ่มทิ่มทิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราตีทิ่มทิ่มแทงแทงเฉียงเฉียงไปเรื่อยๆนะครับ วนอยู่แค่แถวนี้แหละเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีตัวเพิ่มไหมรอน้ำลงนะครับเดี๋ยวดูช่วงน้ำลงว่าจะเดือดไหมวันนี้นะครับคือโอ้อีกหลายชั่วโมงครับตอนนี้ก็ได้3แต้มเก็บไว้ก่อนนะครับ <sighs> ดูดิ57เซนอยู่ไหน โดนแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ โอ้โห พุ่งออกมากัดจากป่าเลย โอ้โห น่าจะกัดโดนใบหลิว น้ำมันจะลงตอนน้อย วิ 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 อยู่วิเชี่ยหลุด โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งเบ็ดไม่ฝังเหรอวะ โอ้โหแต้มที่4ไม่มานะครับเพื่อนๆ โอ้โห ไฟสวยด้วยทุกคน เอ้ยนึกว่าอยู่แล้ว โอ้โหตีเล้าจนออกมากัดนะครับโอ้โหวัดไม่อยู่ สะบัดหลุดไปเฉยเลยอะเซ็งเลยอะ บ่าย 2นะครับเดี๋ยวรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็น ถ้าน้ำลงเดี๋ยวลองไล่ตีตรงนี้ใหม่นะครับก่อนกลับบ้านนะครับ โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ไอหมายเนี่ยผมวนซ้ำแต่เช้าแล้วคิดว่ามันน่าจะมีตัว
57เซนแล้วมั้งเหรอ
5 ขีด
ได้อยู่
นี่นะครับทุกคนพอดี เมื่อกี้ โปรฟ้าโทรมานะครับเลยไม่ได้อัดกล้องให้ทุกคนดูเลย เป็นความผิดของโปรนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยวันนี้ครับโอ้โหทุลักทุเลครับ กัดทีนึงแล้วก็ปล่อย กัดไม่โดนนะครับ ก็เลยเอาเรือเบียดตะลิ่งพอดีนะฟ้าบอกเอาเรือเบียดตะลิ่งเลยตีย้ำประมาณสัก10 ไม้ได้ครับเมื่อกี้แล้วก็ วัดเสร็จกระโดดขึ้นฝั่งไปพันกับกิ่งไม้อีกโอ้ ก็เลยคิดว่าปลาหลุด ที่ไหนได้ไกด์เรือมาใกล้ๆจะมาเอาเหยื่อเอายังอยู่ ตัวนี้ก็ประมาณสัก4 ขีดครับ5 ขีดได้อยู่ ไปกำลังแกงส้มเลย นี่นะครับทุกคนผลงานของกบยางหนามเตยนะครับผม ไซส์สวยๆตัวนี้ปลาช่อนแปะซะตัวนี้น่าจะทำเมนูได้แบบจานละ180 <laughs> เก็บปลาครับผม อ่ะตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับก็ฝนตกอีกแล้วครับ ก็จะขออีกสักแต้มหนึ่งแล้วก็ เราก็จะเคลียร์ตัวเองกลับบ้านนะครับไปเดี๋ยวลองดูครับว่าหมายนี้ หมายใกล้รถที่เราลงเนี่ยจะมีอีกไหม รอบก่อนมารอบที่แล้วก็กัดโอ้โหเอาตัวไม่ได้ครับไปเดี๋ยวลองดู วิเชื่อ อยู่ ถอยเลย น่าจะซ้ำนะตัวนี้
<laughs>
มาแล้ว มาแล้วก่อนกลับบ้าน มาแล้วครับผม เข้ามุมปากเลย ที่5มาแล้ว ก่อนกลับบ้านนะครับทุกคน yes yes โอ้โหตีแทงเอานะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวที่5นะครับ กัดกบยางหนำเตยครับเหมือนเดิมเลยดูเข้ามุมปาก อุ้ย อ๋อเหยื่อหลุดไปแล้ว นี่นะครับ สายสวยนี่ นะครับ โหวนตีอยู่ตั้งนาน มากัดหน้าบ้าน จุ๊บเดียวเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับกบยางหนามเตยนะครับโอ้โหนี่ใบหลิวเล้าๆดูเลย วันนี้สรุปก็คือ เรานะครับ ผลประกอบการนะครับก็ได้5ตัวแต่หลุดไป7นะครับ หลุดเยอะมากครับไม่นับที่ดันที่อะไรนะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น กบยาง เหยื่อนะครับที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นกบยางหนามเตยนะครับ จากค่ายจำนะครับบายนะเป็นหนึ่งนะครับ ผมปลากัดติดง่ายครับ ก็ปลากัดติดง่ายนะครับ แต่ว่า ด้วยผมเป็นคนที่เล่นปลาแบบค่อนข้างที่จะปิดเบรกเล่นอะไรประมาณเนี้ยก็เวลาปลาติดแล้วอ่ะ ปลากัดติดแล้วมัดติดแล้วผมไม่ได้คลายเบรกนะครับ ก็จะ อัดเอาเข้ามาอย่างเดียวเลย <sighs> มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ ส่วน สายนะครับ สายผมใช้เป็น ถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นทวินนะครับ ของ B ทวินนะครับ แล้วก็ สายหน้าเป็น ช็อค ฟลูออโรคาร์บอนนะครับ shock leader 100% เลยนะครับฟลูออโรคาร์บอน 100% โยซูรินะครับถ้าตกปลาช่อนผมจะใช้เป็น20 ปอนด์นะครับ ก็ คันผมใช้ O2 Raptor นะครับ นี่ O2 Raptor ตัวนี้ weight 87นะครับปลาช่อน weight ปลาช่อนประมาณนี้แหละ87นะครับ ส่วน งานชะโดวันนี้ไม่ได้เล่นชะโดเลย แต่ก็แน่นอนครับเอาคัน Zadis Tournament ของนาเว่นนะครับ มาเล่นนะครับ วันนี้ ก็ เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นกะปอม BigB นะครับ นี่ครับ เป็นกะปอม BigB นะครับ ตัวนี้ผมเกี่ยวข้างนะครับ คือเกี่ยวบนเกี่ยวล่างไปแล้ว ก็อันนี้ตัวนี้มาเกี่ยวข้างบ้างนะครับ ก็ใช้ได้ครับตี skipping ดีเหมือนกันนะ เกี่ยวข้างผมบอกเลย action ก็ออกดี ปะ วันนี้ก็ผลประกอบการก็ ไซโลนะครับปลาช่อนไซส์สวยๆประมาณ 5ตัวไม่ใช่ประมาณ5ตัวเลยนะครับ ก็ที่หลุดไปก็ไซส์สวยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีแต่ไซส์นี้นะครับ ช่วงนี้ ปะแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะครับ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมทำคลิปคนเดียว ตัดคลิปคนเดียวออกทริปคนเดียวอะไรประมาณนี้ ถึงจะออกกับเพื่อนแต่ก็ตัดคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมงานตัดให้ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่งั้น อุปกรณ์เยอะก็ ทำนานๆมันก็ท้อ ปะเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่าขับรถอีก120 โลได้นะครับปะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อนตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว Zadis Tournament EP 5.2 Let's go